คุณผู้ชมคะ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาอุ้มได้เริ่มทำงาน ตั้งแต่หาข้อมูลแล้วก็เดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ ก่อนที่อุ้มจะลงมือทำงานอย่างจริงจังนะคะ ได้ไปพบกับบุคคลต่างๆ ที่ให้ทั้งกำลังใจและก็มุมมองใหม่ๆ ในการดำเนินชีวิต ผ่านอาชีพเกษตรกรในรูปแบบต่างๆ ได้เรียนรู้ถึงการพึ่งพาตนเองและผสมผสานวิถีไทยและเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามแนวพระราชดำรัสเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ทั้งยังได้ซาบซึ้งกับคำว่าข้าว ชาวนาและผืนแผ่นดินของเรา ผ่านความเหนื่อยยาก ความร้อน และสองเท้าที่ย่ำอยู่ในปลักโคลน มันช่วยสร้างความอุตสาหะ แล้วก็ทำให้เห็นถึงคุณค่าของอาชีพชาวนา และข้าวที่เรารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมและประเพณีอันงดงาม ความมีน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้านที่ท่าเสด็จสุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะ อุ้มขอขอบคุณทุกแรงใจและความปรารถนาดีที่ส่งผ่านทางเว็บไซต์และก็จากทุกๆที่ที่อุ้มได้เดินทางไปนะคะ และวันนี้แหละค่ะ เป็นวันหนึ่งที่เรารอคอย เพราะเป็นวันที่จะได้ลงนาไปเกี่ยวข้าวที่เราปลูกมากับสองมือนี้แหละค่ะแถมมีคนสำคัญในชีวิตชาวนาของอุ้มมาช่วยเกี่ยวข้าวด้วย ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และแล้วก็ถึงวันที่สำคัญที่สุดอีกวันหนึ่งของชาวนานะคะ วันนี้วันที่เราจะได้เป็นชาวนาเต็มตัวจริงๆ เพราะว่าเราจะเกี่ยวข้าวที่เราลงมือปลูกกันไว้เองแล้วค่ะ เดี๋ยว จะมีคนมาช่วยเกี่ยวมากมายเลยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ไปดูสำรวจสถานการณ์นาเราก่อนว่าข้าวที่ปลูกเป็นยังไง ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะคะ แต่ว่ามันล้มหน่อยนึง แล้วก็ เนื่องจากตอนนี้ทั้งสุพรรณเขาเกี่ยวหมดแล้วค่ะ เหลือนานี้นาเดียว ก็เลยได้ทำทานให้นกกินไปเยอะมากค่ะ คืออาจจะแหว่งเป็นจุดๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ เนี่ย เห็นชัดๆเลยว่าตรงที่เราลองทำนาเอาตุ้งนาโยนมาหย่อนน่ะ ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มันดูสิคะ เงียบเชียร์ตรงนู้น แต่ว่าตรงนี้เป็นข้าวนาดำไหนไปดูแปลงหลักของเราสิ อุ้ยเย็น แปลงนี้ดูจะดีกว่าแปลงหน้ามากเลยนะคะ ข้าวเต็มไปหมดเลย35ต้องได้ตันกว่านะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ค่ะ เกี่ยวแล้วจะได้แค่ไหนเรามาลุ้นกันจะถึงเกวียนหนึ่งไหมข้าว1 ไร่ของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่า แอบคุยกับพี่นาข้างๆไว้ค่ะ เพราะว่าแกไม่ได้ทำอินทรีย์ แต่แกบอกว่าถ้านาคุณเนี่ยเกี่ยวได้ถึง1 เกวียน แกจะเปลี่ยนมาทำอินทรีย์ ต้องดูกันต้องดูกัน แล้วก็วันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติมากๆเลย เพราะว่าผู้ใหญ่ที่เคยมาเป็นขวัญกำลังใจ เป็นครูในรายการนี้จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวที่นานี้ด้วยมีทั้งอาจารย์ระพีสาคริก คุณเดชาศิริพัฒน์คุณวิลิตเตชะไพบูลย์คุณวริศรคุณดำรงจากชุมพรคาบาน่าพี่กำพลพี่นกน้องขิงจากไร่ดินดีใจ แล้วก็จะมีชาวนาจากปราจีนบุรี มีเด็กๆผู้ปกครองคุณครูจากโรงเรียนที่เคยมาช่วยเราสร้างบ้านดินนะคะ แล้วก็มีแฟนรายการมาด้วยค่ะ ก็คงเป็นภาพที่น่าชื่นใจเป็นแบบ การลงแขก <laughs> สมัยใหม่ค่ะ แล้วก็อุ้มยังเกี่ยวข้าวไม่เป็นค่ะ เรื่องของเรื่อง <laughs> วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้เกี่ยวข้าวที่นาของตัวเองค่ะ เราไปเรียนเชิญผู้ใหญ่มาลงนากันดีกว่าค่ะ เด็กๆที่มาวันนี้ค่ะเป็นกลุ่มบ้านเรียนเป็นโฮมสกูลคือวันนี้ยกห้องเรียนมาไว้ที่นาแล้วก็วันนี้เป็นวันหนึ่งในการเรียนเนาะเพราะโรงเรียนเปิดเทอมแล้วค่ะแล้วก็ ผู้ปกครองกับคุณครูก็ช่วยกันวางแผนการเรียนเองแล้วก็คิดว่า เรียนหนังสือไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในห้องเรียนวันนี้ก็เลยขอมาเกี่ยวข้าวกับเราเดี๋ยวจะให้เกี่ยวข้าวกับคุณทวดละพีนะลูก คุณทวดอายุ90แล้วค่ะแล้วก็ทำเรื่องการศึกษาทางเลือกด้วยเดี๋ยวจะ ท่านแข็งแรงมากเดี๋ยวท่านจะเกี่ยวข้าวให้เราดูเลยตัวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียนกับคุณทวดนะลูก โอเคงั้นเดี๋ยวไปรับอาจารย์ระพีแล้วก็คุณเดชาแล้วก็คุณวิลิตด้วยค่ะ
อ๋อพอดีพ่อแม่เขาอยากจะให้ลูกมาทำนากันนะกลุ่มบ้านเรียนก็อย่างนี้ครับง่ายๆอยากทำอะไรก็มากัน
อ๋อครับ
อยากให้เขารู้จักว่า นาข้าวการทำนาข้าวการทำ ข้าวกว่าจะได้กินเนี่ยมันมีขั้นตอนมันยังไงก็จะได้ไม่กินที่กินขว้าง
อ๋อมันจะมีแบบบทเรียนแทรกอยู่
ก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปคุยกันนะครับว่าใครมาตรงนี้แล้วใครรู้สึกอะไร ค่อยๆทำไป
พี่เป็นแบบสมาชิกมาจากทางไหนครับ
ผมเป็นไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นอะไรหรอกเพียงแต่เป็นผู้ที่ให้ความสนใจและใส่ใจ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมในมิติใหม่ๆ กับคนอีกรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง
ครับแล้วปกติพี่ทำนาอยู่หรือเปล่าครับ
ผมเป็นลูกชาวนาแต่ไม่ได้ทำนาแล้วในปัจจุบัน เป็นนัก R&D ซะ เป็นนักวิจัยและพัฒนาสังคม
อืมแล้วทราบข่าวเรื่องกิจกรรมนี้จากไหนอะครับ
จาก Facebook ด้วยแล้วก็จากสื่อของรายการฉันจะเป็นชาวนา เพราะว่าเราให้ความสำคัญและความสนใจกับสิ่งที่มันรังสรรค์แบบสร้างสรรค์ขึ้นเท่านั้นเองก็เลยติดตามดูแล้วก็เรียนรู้รับรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันสวยงามก็นำไปสู่ การทำงานของเรา
อืมครับ
เราเป็นคนชอบเอาสิ่งที่สวยงามสิ่งที่มันรังสรรค์อย่างสร้างสรรค์ไปพัฒนาต่อ
แล้วตอนดูนี่รู้สึกยังไงกับรายการหรือว่าอุ้มเขาฮะ
รู้สึกอย่างไรนะฮะในความรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ต้องมีการพัฒนาต่อไปผมมองเห็นว่ามันยังมีบางอย่างที่มันน่าจะเติม เพื่อให้มันเกิดความงามที่มีความยั่งยืนขึ้นเท่านั้นเอง โอเคแล้ว
เพิ่งปีแรกเนาะ
เพิ่งจุดแรกเราครั้งแรกได้
<laughs> ครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ผู้ใหญ่มาแล้วค่ะ อ๋อ นี่จากปราจีน พี่สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่พี่ชาวนาปราจีนค่ะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ใจดีจังเลย อ๋อค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวคุณเดชามาเชิญข้างในเลยค่ะ เย็นๆ หนูมุ่งใจจะไปรับอาจารย์ค่ะสวนกันค่ะ
ไปเลย
เชิญเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มีคนมารอที่นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เด็กๆแล้วก็พี่ชาวนาจากปราจีนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ทางนี้ค่ะ คุณพ่อหนูค่ะ
อันนี้หลานศิษย์อันนี้ลูกศิษย์
อ๋อ
คุณพ่อเกษตรค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เกษตร21 อาจารย์จำได้
โอ้โอ้ 21โอ้โห
เป็นน้องอาจารย์สันทศด้วย
อ๋อเออ อ๋อไม่น่าเรา ไม่ได้รับการ์ดจากครอบครัวเขา
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เออ
แล้วไม่นึกว่าจะได้มีวันนี้เมื่อ40
นะ
กว่าปีเป็นลูกศิษย์วันนี้มาเป็นหลานศิษย์แล้ว
ไป
ต้องขออภัยอาจารย์อุ้มไปรบกวนอาจารย์มา
ที่ร่ม
ผมไม่รบกวนหรอกไม่รบกวน
ถึงนี่
ค่ะนะคะ
ผมดีใจอยู่ซ้ำสิ
ค่ะ
อืมอืม
เด็กๆค่ะคุณทวดมาแล้วค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะแล้วก็พี่ๆชาวนาปราจีนค่ะอาจารย์ระพีค่ะ
มาดีเนอะ อ๋อ
<laughs> วันนี้มาเรียนเกี่ยวข้าวค่ะ
อ๋อ
<laughs> นี่ค่ะเชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ชาวนาจากปราจีน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มาลงแขกค่ะ
โอ้
<laughs>
โอ้ผมดีใจนะเพราะว่าไอ้โรงแขกเนี่ย มันถูกทำลาย
ค่ะ
ตอนสมัยที่เอาเงินผันเข้าอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ตอนนี้เราจะรื้อฟื้นค่ะ
ค่ะ
โอ้ใช่
ค่ะ
วันนี้มาช่วยน้องอุ้มคราวหน้าให้น้องอุ้มไปช่วยพวกปราจีน
ดีมาก เนี่ยผมคิดอยู่นะเรื่องนี้ นะเรื่องอะไรที่มันนั่นไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ นั่งก่อนค่ะ ค่ะ
ขึ้นยากต้องพยายาม
ค่ะเราต้อง
ความพยายามต้องสูง อืม
<laughs> มีคนใจดีเยอะค่ะแล้วก็
อืม
คุณเดชาสิริพัฒน์ด้วยค่ะจากที่มูลนิธิข้าวขวัญค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสวัสดีคุณลุงเดชายังลูก สวัสดีค่ะ
ดีครับ เดี๋ยวว่างๆเชิญไปเยี่ยมนะใกล้ๆนี่แหละ
ค่ะมูลนิธิอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็คุณวิลิตด้วยค่ะ
อืม
คุณวิลิตเตชะไพบูลย์ รุ่นพี่ชาวนาค่ะ
นี่ยังพูดถึงอยู่เลยค่ะ
ขอโทษค่ะ วันก่อนยังไปขอไปคุยด้วยอยู่เลยมีข้าวแล้ว
นั่นสินั่นสิ
ดีใจ ตื่นเต้นแทบแย่ค่ะวันนี้ค่ะ เอ๊ะเราควรเราเกี่ยวเลยไหมคะ
เกี่ยวได้นะครับ
เพราะมันจะยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
ปรึกษาเรื่องที่เรื่องเกี่ยวข้าว
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ลูกพี่สอน รองเท้าไหมคะ
ไม่ต้องครับ
อ๋อเหรอคะ รุ่นพี่แต่ว่ารุ่นน้องยังแบบว่าอ่อน
เท้ายังบางไม่ได้
รุ่นพี่ว่ายังไงครับ ดูสภาพนาแล้วเกี่ยวยากเกี่ยวง่ายครับ
ถือว่าปานกลาง ถือว่าปานกลางก็มีหญ้าปนบ้างนิดหน่อย ข้าวล้มกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ ถือว่าปานกลางถ้ายากมันจะยุ่งกว่านี้
อ๋อแล้วที่มันล้มเพราะลมหรือล้มเพราะอะไรครับ
พวกนี้ มันก็อาจจะเป็นได้หลายอย่างครับเพราะถ้าลมแรงๆก็เป็นได้หย่อมกลาง
อ๋อ เพราะว่าอะไรครับ ปีนี้มันทำไมครับ
ก็เมื่อกี้ก็คือดินเพิ่งถมครับ แล้วก็เทือกมันจะไม่เสมอกันไงบางอันเป็นคลองเก่าก็จะเป็นลม บางอันถมลงไปมันก็จะมันกดไม่ลงอะไรเงี้ย มันก็จะพอไม่เสมอปุ๊บเลี้ยงน้ำหญ้ามันก็จะขึ้นตรงจุดที่มันเป็นดอน อย่างเงี้ยหญ้ามันก็จะกวนได้ ผมทำนาคราวแรกนี่หญ้าเยอะกว่าข้าว
ได้ข่าวว่าเอานาแรกนี่เรียกอาจารย์ไปทานใช่ไหม